พ่อแม่นะครับทุกคน
หมอรักษ์ พร้อมหนุนติดแผงโซล่าเซลล์ฟรี
ลูกค้า หลงล่อมา
ให้ชาวตรังทุกครัวเรือนแก้ปัญหาค่าไฟแพง
ถ้าทำงานที่ราชการก็กำลังจะเกษียณแล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานวันที่ 21 เมษายน 2566 เวลาประมาณ 17:30 น.ที่อนุสาวรีย์พระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ในเขตเทศบาลนครตรัง ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง นายแพทย์รักบุญเจริญ ผู้สมัครสสตรังเขต1 พรรคภูมิใจไทย เปิดปราศัยย่อยครั้งแรก มีชาวบ้านแห่เชียร์ร่วมส่งกำลังใจกว่า 300 คน
ผมมีหน้าที่จะมาบอกพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่
ขณะขึ้นเวทีปราศัยหมอรักษ์เริ่มชูนโยบายแรกคือ
มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่ผ่านมานะครับ
โครงการโรงพยาบาลหมื่นเตียง
จนถึงปัจจุบัน
หลังจากที่เคยตั้งใจไว้เมื่อครั้งลงสมัครนายกเทศมนตรีนครตรัง
นะครับ รู้จักว่าเขาคิดว่าเขาจะทำอะไรต่อไปให้กับ
แต่ฝันสลายพ่ายแพ้ให้กับคู่แข่งก่อนตัดสินใจลงสมัครสสอีกครั้งเพื่อหวังเป็นตัวแทนชาวบ้านและเชื่อในตัวพรรคว่าจะช่วยบ้านเมืองแก้ปัญหาให้ชาวบ้านได้จริงๆ
บ้านเราเมืองเราเพื่อที่เราจะ ตัดสินใจว่าเราจะเลือกดีหรือไม่ดี เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ
และหากได้รับเลือกตั้ง สิ่งแรกที่จะทำคือ
ผมเรีย
สานต่อสร้างตึกโรงพยาบาลตรังให้แล้วเสร็จ
นจบเป็นหมอนะครับ ทำงานเนี่ยปี
หลังผ่านมา 4-5 ปีแล้วแต่ยังไม่เสร็จสักที
2538 ถามผมว่า
และอีกเรื่องคือการสร้างตึกฉายแสงมะเร็ง
หมอ เปิดคลินิกแล้วดีนะ
โดยชาวบ้านในพื้นที่ไม่ต้องลำบากเดินทางไปไกล
ตั้งใจว่าพื้
ถึงมอ.หาดใหญ่อีกซึ่งตนมั่นใจว่าทุกเรื่องทางพรรคภูมิใจไทยมีศักยภาพพอที่จะสานต่อให้ได้แน่นอน
ผมบอก ตอบได้ดีว่า ไม่ตั้งใจอะไรก็ดีเพราะว่านักเรียนจบมาเนี่ย
นอกจากนี้หมอรักษ์ยังหยิบเอาประเด็นเกาะกระดานมาพูดด้วยในฐานะผู้ประกอบการในพื้นที่ พร้อมผลักดันเกาะกระดานชายหาดที่ดีที่สุดในโลก นอกจากเกาะกระดานที่โด่งดังแล้ว ชื่อจังหวัดตรังต้องให้เป็นที่รู้จักโด่งดังไปด้วย
จำได้
และต้องการให้เกาะกระดานมีความสวยงามทางธรรมชาติแบบยั่งยืน
และเคยรู้จักและเคยพึ่งพาอาศัยใช้บริการกันเนี่ยทำได้
พร้อมพัฒนาคนในชุมชนโดยรอบให้มีรายได้แบบถาวร ส่งเสริมการมีงานทำในอนาคต
สิ่งที่ทำมาทั้งหมด
ไม่ต้องออกไปหางานทำยังต่างจังหวัดอีกต่อไป
ไม่ได้คิดหวังอะไรเลย
ทั้งนี้ยังพูดถึงนโยบายอื่นๆของพรรคภูมิใจไทยเนื่องจากพื้นที่จังหวัดตรังชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทำสวนยางพาราและปาล์มน้ำมันเป็นหลัก
ไม่ได้คิดหวังเลยว่า วันนี้ จะต้องมาเป็น สมัครเบอร์ 5
พรรคจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาราคาตกต่ำ
จะต้องมาเป็นผู้สมัครสส
รวมไปถึงเรื่องยอดฮิตในตอนนี้คือค่าไฟแพง
ไม่เคยอยู่ในหัวเลย
พรรคภูมิใจไทยจะจัดทำโซล่าเซลล์ให้ประชาชนฟรีทุกครัวเรือน
รักษาคนไข้ผมหนังนึกอยู่แหลกว่า นะครับ แหลกว่าหนังนึกอยู่ว่า
โดยรัฐบาลจะไม่ต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มเติมอีกแล้ว
ดูแลอะไรกับพี่น้อง
นี่คือสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยคิดจะทำและคิดมานานแล้ว
ที่ว่าผมไปทำงาน
เพราะพรรคภูมิใจไทยพูดแล้วทำ
ถ้าเราเจอกันในห้องตรวจคนไข้
เน้นปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจริง
ผมจะทักทาย
และยืนยันหากได้เป็นสสก็จะไม่ทิ้งคนไข้
สวัสดีครับป้าแดงครับ วันนี้เป็นปันปื้อ
ยังเปิดคลินิกไว้เหมือนเดิมแน่นอน
แล่ป้าแดงเดินมาหนังนะครับ คนต่อไปสวัสดีครับลุงสิ้นครับวันนี้ยังชัวร์เลยไหมมาหนังตรวจนะครับ ประโยคที่ผม พูดนะครับประโยคที่ผมทักทายดูแล คนเนี่ยนะครับ ถ้าว่า100คนต่อ1วันนะครับ ผมคูณออกมาแล้วนะครับประโยคนี้ผมพูดไปประมาณ1 ล้านกว่าครั้งเลยนะครับ เวลา ผมไป พบนะครับ นายกแจ็คนะครับตอนนั้นเป็นทนายแจ็ค ภูมิใจกับว่าตอนนี้นะครับทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้ นโยบายแบบนี้หมดแล้วนะครับ สรุปสุดท้ายครับ ผมเลือกที่จะลงสมัครสสพรรคภูมิใจไทย นะครับเพราะว่าคุยกับผู้บริหารพรรคบอกว่าผมไม่ใจลงสมัครเล่นๆนะครับผมตั้งใจจริง ถ้าผมลงแล้วได้เป็นสสแล้ว พรรคต้องช่วยผมพัฒนาเมืองตรังนะครับเขาก็ตกลงนะครับ ตกลงผมก็เชื่อ ผมมองไปที่จังหวัดใกล้เคียงบ้านเรานะครับพัทลุง กระบี่สตูลรอบจังหวัดบ้านเราเนี่ยมีสสพรรคภูมิใจไทยนะครับเห็นผลงานที่พรรคเขาทำนะครับ ก็เชื่อมั่นว่า พรรคเขาจะทำเอาจริงนะครับก็เลยมาลงสมัครสสนะครับก็คิดว่า เราได้มีสสพรรคภูมิใจไทยนะครับผมคิดว่าบ้านเราเมืองเราก็คงพัฒนา ตอนนี้ต้องบอกว่าให้เท้าเทียมครับพัทลุงกระบี่สตูลนะครับ ตอนนี้คิดว่า ถ้าพ่อแม่พี่น้อง นะครับเชื่อแล้วนะครับว่าหนึ่งเป็นคนดีสองเป็นคนติดดินคุยกันรู้เรื่องนะครับแล้วก็สามเป็นคนทำงาน นะครับ เหลือนะครับเหลือเบอร์ห้านะครับ ที่ผมไปพบพ่อแม่พี่น้องตามตำบลหมู่บ้านนะครับ และก็ในทับเที่ยง อยากจะบอกว่านะครับ ปัญหาแรกเลยที่คนบ้านเราได้รับอยู่นะครับเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพไกลตัวเรานี่เองครับ ปัญหานั้นคือ ตึกโรงพยาบาลตรัง นะครับตึกโรงพยาบาลตรัง เราคงได้ยินนะครับตึกนี้เราสร้างมา11 ปีแล้วยังไม่เสร็จที่นะครับ11 ปียังไม่เสร็จที่ ของพัทลุง สร้างเป็นตึกที่3แล้วนะครับท่าที่หลอกไม่แล้วเพราะว่าใจจนเก่าแล้วนะครับ ก็ เหลืองของ ตึกอันนี้ครับ คุยกับทางฝ่ายกระทรวงนะครับคุยกับทางฝ่ายโรงพยาบาล นะครับตอนนี้ตึกเรา จะต้องชาไปอีกนะครับคิดว่า พวกเราไปใช้บริการที่ควนห้านนะครับคงจะรู้ว่ามันแน่นขนาดไหนนะครับไอ้ที่แน่นเนี่ยมีอยู่ประเด็นเดียวครับคือตึกไม่เสร็จนะครับตึกเราไม่เสร็จนะครับ เป็นหน้าที่ของใครนะครับ ผู้บริหารโรงพยาบาลผอ.โรงพยาบาลก็พยายามที่สุดแล้วนะครับแม้แต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็พยายามที่สุดแล้ว นะครับทางกระทรวงก็รอเหลืองอยู่ไหวทำบันปือนะครับจริงๆแล้วเราต้องการคนกลางนะครับนักการเมืองนี่แหละครับเดี๋ยวจะมาช่วย ผลักดันให้ ตึกอันนี้ให้มันเสร็จสักทีภายใน1-2 ปีนะครับ วันเดือนละครั้ง2-3 เดือนครั้ง พยาบาลเจอทุกวันนะครับสภาพที่ว่าแน่น เรียบแบบนี้เจอทุกวัน เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าทางคนไข้ทางเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการอยากฟังคำนี้ครับว่าตึกโรงพยาบาลควรจะเสร็จแล้วภายใน 1-2 ปีนี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราที่สุด นะครับ เรื่องที่สองนะครับ โรงพยาบาลตรังอยาก ทำโครงการ สร้างตึกฉายแสงมะเร็ง นะครับอยากสร้างตึกฉายแสงมะเร็งคนไข้เป็นมะเร็งตอนนี้ต้องไปหมอนะครับเรานึกแล้วว่าคนเป็นมะเร็งเนี่ย ลำบากขนาดไหน ญาติต้องพาไปฉายแสงหมอ ต้องล็อกไปล็อกไปล็อกนะครับโรงพยาบาลอยากสร้างนะครับ โครงการอันนี้ตรงกับนโยบายของพรรคภูมิใจไทยครับที่ว่าจะให้มีศูนย์ฉายแสงมะเร็งโดยทุกโรงพยาบาลจังหวัดนะครับโดยที่เกาะกระดานเนี่ยมา16 ปีเลย นะครับตอนนี้ไม่ได้ทำเพราะว่ามาหาเสียงนะครับให้ลูกไปทำ แต่ว่าผมรู้จักเกาะกระดานทั้งหมดนะครับไม่ได้ร่ำรวยมีที่ดินที่เกาะกระดานนะครับคุณมนเป็นเจ้าของที่ดินนะครับแกเห็นดูผม ให้ผมมาทำรีสอร์ทนะครับกผมถึงมีรายได้พอที่จะ ส่งเสียลูกเรียนนะครับไม่ต้องหารายได้ จากการประกอบอาชีพอื่นๆที่ต้องเบียดเบียนใครนะครับ ก็ส่งลูกเรียนจนจบ ชายหาดสวยนะครับชายหาดสวย หน้าเกาะมีปะการังไปดำน้ำแล่ปะการังได้ นะครับเกาะกระดานไม่มีหมู่บ้านชุมชน ที่ทำให้เกิด ความไม่สงบเรียบร้อยนะครับความวุ่นวาย เกาะกระดานนะครับมีรีสอร์ทที่พักในราคาที่ เหมาะสมนะครับ เกาะกระดาน เดินทางจากฝั่งใช้เวลาเพียง30 นาที นะครับ ปัจจัยทุกอย่างเนี่ยนะครับปัจจัยทุกอย่างเนี่ยทำให้เกาะกระดานของเรานะครับของตรังเนี่ยได้รับรางวัล เราเรียกว่าชายหาดที่ดีที่สุดในโลกนะครับไม่ใช่ว่าชายหาดที่สวยที่สุดในโลกนะครับ ชายหาดที่สวยที่สุดในโลกจะต้องอยู่ที่ ทะเลที่ไกลออกไปกับเกาะสุรินทร์เกาะซิมิลันหรือว่าประเทศอื่นๆที่ไกลออกไปแต่ว่า ไม่มีความเหมาะสมสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับถ้าว่าไปตรงหนังเรือไป3 ชั่วโมง นะครับไปถึงไปนอนเต็นท์นะครับก้องกินก็ห้าลำบากอันนั้นสวยแต่ว่าไม่ใช่ดีที่สุดนะครับดีที่สุดของเราคือเกาะกระดาน นะครับตอนนี้ครับโอกาสของตรังครับ เกาะกระดาน ดีที่สุดในโลก แต่ว่า จังหวัดตรังนะครับตรังบ้านเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีชายหาดที่ดีที่สุดในโลกถูกไหมครับ เราต้องแรงครับต้องแรงเอา เกาะกระดานนี่แหละครับมาทำให้จังหวัดตรังเนี่ย ติดขึ้นไปกันนะครับไม่ใช่เต่าแต่เกาะกระดานแหละครับเราต้องบอกว่าตรัง คือจังหวัดที่มีชายหาดที่สวยที่สุดที่ดีที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เราก็มาทำต่อนี่คือวิธีมองวิธีที่เราจะทำนะครับวิธีที่เราจะทำต่อนะครับ ตอนนี้ห้ามว่า นักท่องเที่ยวเดินทางมาที่ไปเกาะกระดานนะครับที่ไปทางไหนนะครับก็ต้องมาลงเครื่องบินที่สนามบินตรัง นะครับเราต้องอย่าให้เขาผ่อนไปเลยนะครับห้าพันปีก็ได้ให้เขาอยู่ที่บ้านเราสักคืน นะครับ มารถไฟนะครับมาถึงลงสถานีรถไฟทับเที่ยง เราก็อย่าให้เขาผ่อนไปเลยหรือว่าอย่าให้เขาผ่อนล็อกไปเลย เราให้เขาอยู่บ้านเราสักคืนนะครับอยู่บ้านเราสักคืนขับรถมาเกาะกระดานมาขับรถมาตรังลงท่าเรือทำปื้อก็ได้เราให้เขาอยู่ในบ้านเราสักคืนนะครับสิ่งแบบนี้ครับเป็นสิ่งที่ทำให้เศรษฐกิจบ้านเรามันเจริญผู้ประกอบการนะครับโรงแรมร้านอาหารรถตุ๊กๆนะครับแม่ค้า ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์แม่ค้าทุกอย่างนะครับสามารถที่จะมีรายได้มีอาชีพนะครับทำให้บ้านเราเนี่ยเจริญขึ้นนะครับนี่คือ
ครับ ก็ที่ลงพื้นที่ พบปะผู้ลงคะแนนนะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ลงคะแนนเนี่ย ต้องบอกว่ากระแสตอบรับดีถึงดีมากเพราะว่า รู้จักกันมาก่อนนะครับส่วนใหญ่ก็รู้จักหน้าค่าตาเคยได้ยิน เป็นที่รู้จักกันมานะครับก็กระแสตอบรับดีนะครับ สำหรับพรรคการเมืองเนี่ย เป็นพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นภาพของพรรคพัฒนานะครับซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบของคนตรังถ้ามองเปรียบเทียบกับจังหวัดข้างเคียงที่มีสสเขตอยู่แล้วนะครับ
ทีนี้ในส่วนการเดินหาเสียงของคุณหมอเอง ว่า เราให้ชนะการเลือกตั้ง
ครับ อันแรกเลยนะครับ เวลาในการหาเสียงของผมเนี่ยจะ ไม่เท่ากับผู้สมัครอื่นเพราะว่าผมมีความรับผิดชอบที่จะต้องดูแลคนไข้จนหมดในแต่ละวันซึ่งจะเป็นเวลาประมาณ เช้าถึงเที่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลือทั้งหมดเนี่ยผมจะนำมาใช้ในการเดินพบนะครับเดินหาเสียงขอเสียงจากพี่น้องผู้ลงคะแนนตั้งแต่เช้ามืดนะครับไปจนถึง8 ถึง 9 โมงแล้วก็กลับไปรักษาคนไข้แล้วก็ รักษาเสร็จหมดจะประมาณเที่ยงนะครับหลังจากเที่ยงก็ไปเดินหาเสียงต่อ จนถึงมืดค่ำนะครับเท่าที่กำลังจะมีครับ แล้วก็คิดว่าจะปฏิบัติอย่างนี้ไปจนถึงวันสุดท้ายของการหาเสียงครับ
ในส่วนของปัญหาของประชาชนในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเนี่ยที่เขาสะท้อนผ่านเราในการลงพื้นที่นี่มีอะไรบ้างพอจะถึงข้อนั้น
จริงๆแล้วเรื่องหลักที่ ชาวบ้าน ตอบมาเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นราคาพืชผลทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกอบกิจการค้าขายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ค่าไฟฟ้าที่แพงนะครับ เรื่องของการไม่มีงานทำ ทั้งหมดเนี่ยผมก็ได้พยายามชี้แจงไปกับ ผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนว่า แนวทางที่อยากจะให้ ตรังเราเนี่ยมีการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งตรังเรามีทรัพยากร ทุกอย่างนะครับทุกอย่างที่ดีกว่าจังหวัดอื่นมากมายเหลือแต่การสนับสนุนและการกระตุ้นจากภาคส่วนต่างๆรวมทั้งภาคการเมืองนะครับถ้ามีสสโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยผมเชื่อว่าปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยจะแก้ไปได้ดีครับ
นโยบายตัวไหนของพรรคภูมิใจไทยที่สามารถจะก็เรียกว่าโดนใจชาวบ้านจริงๆในเขตเลือกตั้ง
นโยบายเนี่ยนะครับนโยบายของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นนโยบายที่ไม่หวือหวานะครับแต่เป็นนโยบายที่ทำได้จริงนะครับเช่น การ ดูแลพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับถ้าบ้านเราก็จะเป็นยางหรือปาล์มซึ่งเป็นราคาที่อยู่ในวงประกันอย่างปาล์มเนี่ย5 บาทยาง60 62 บาทซึ่งเป็นราคาที่พี่น้องชาวเกษตรกรอยู่ได้นะครับอยู่ได้ไม่ร่ำรวยแต่อยู่ได้นะครับ <coughs> เรื่องของ ปัญหา ค่าครองชีพอย่างอื่นนะครับค่าครองชีพอย่างอื่นหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการพักหนี้นะครับพักหนี้ซึ่งพักทั้งต้นทั้งดอกในวงเงิน1 ล้านบาทครับพักหนี้ในระยะเวลา3 ปีก็ให้เวลา พี่น้องที่เป็นหนี้สินแล้วก็ผ่อนผันไม่ทันเนี่ยเขาได้มีเวลาตั้งหลักครับ
ทีนี้วันนี้เป็นเวทีแรกนี่เป็นยังไงบ้าง
ดีใจครับดีใจเพราะว่า พี่น้องที่มาเนี่ยเป็นเชื่อว่าเป็น คนที่อยากจะลงคะแนนให้เป็นผู้ที่สนับสนุนเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งก็ มีโอกาสที่จะได้พบปะแล้วก็พูดคุยแนวทางนโยบายนะครับที่เราจะทำให้พี่น้องที่เขาสนับสนุนอยู่แล้วให้ฟังนะครับแล้วก็ขอให้เขาไปช่วย หาผู้สนับสนุนมาเพิ่มครับ
ทางพรรคภูมิใจไทยเราจะมีการปราศัยใหญ่ไหม
คาดว่ามีครับก็อาจจะเป็นประมาณต้นเดือนหน้ากำลังดูจังหวะเวลาของท่านหัวหน้าพรรคอยู่ครับ ตอนนี้กำลังจะบอกเลิกสัญญา นะครับจากผู้รับเหมารายปัจจุบัน ซึ่งถ้าบอกเลิกสัญญาเนี่ยก็ต้องบอกว่างบประมาณที่ค้างท่ออยู่180 กว่าล้านบาทเนี่ยก็ต้องพับไป ครับซึ่งในปีงบประมาณปี 2567 ก็ไม่ได้ตั้งไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาคือมันจะ กินเวลายาวนานไปอีก 2 ปีนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่การ ผลักดันขอสนับสนุนทางงบ ฉุกเฉินนะครับหรือว่างบสำรองจ่าย ซึ่งอันนั้นต้องเป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคงจะเห็นปัญหาของชาวบ้านแบบนี้อยู่แล้วครับ ซึ่งเขาก็ต้องผลักดันอยู่แล้ว ครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตัวสำคัญที่สุดตอนนี้ที่เราน่าภูมิใจก็คือตัวอสมครับอสมของเรา ทำงานเข้มแข็งมากนะครับเข้มแข็งมากพรรคสนับสนุนให้กำลังใจอสมในการเพิ่มค่าตอบแทน ครับ เป็นค่าน้ำมันรถค่าโทรศัพท์ ซึ่งก็ไม่น่าจะพอนะครับ แต่ก็เป็นการให้กำลังใจอสมเพราะว่าอสมนี่แหละเป็นตัวที่ ช่วยดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนเป็นรายแรกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคที่ ไม่ติดต่อต่างๆนะครับโรคเรื้อรังต่างๆ เพื่อที่ จะไม่ต้อง ป่วยหนักจนถึงมาเข้าโรงพยาบาลครับ
Trangstory รายงาน